ทั้งนี้เนื่องจากพระพุทธเจ้า <coughs> ที่ทรงขวนขวายอุตสาห์พยายาม ทรงสร้างบารมีมาจำนวนนาน เป็นเวลานานแสนนาน องค์ปัจจุบันนี้ สร้างพระบารมีมาสี่แสนอสงไขยแสนมหากัปเรียกว่านานแสนนาน ถ้าให้เราทั้งหลายไปสร้างอย่างนี้ก็จะได้เพียงสามชั่วโมง เริ่มล้มลุกคลุกคลานพอสี่ชั่วโมงก็ล้มทั้งหงาย พอห้าหกชั่วโมงเข้าไปพระ มากุศลาไม่ทัน ตายเกลื่อนกลาดเพราะความท้อถอยอ่อนแอไม่เอาไหน แต่พระพุทธเจ้าทรงสร้างมาถึงสี่อสงไขยแสนมหากัป ไม่ทรงมีความสะทกสะท้านหวั่นไหวกับภาระ ถึงขนาดที่ เอาชีวิตเข้าแลกพระองค์ก็ทรงยอมรับทุกอย่างเพื่อความเป็นศาสดาของสัตว์โลกแล้วรื้อขนสัตว์โลกให้หลุดพ้นจากทุกข์ เพราะอำนาจแห่งพระบารมีของพระองค์ <coughs> จนได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา ตรัสรู้เป็นศาสดาของโลกนั้นคือว่า <coughs> กิเลสขาดสะบั้นลงไปจากจิตใจ กิเลสนี้คือความเศร้าหมองมืดตื้อ ปิดบัง ทางที่จะให้สัตว์โลกสร้างคุณงามความดีไว้อย่างมิดชิดแต่เปิดทางให้สัตว์โลก ได้ตะเกียกตะกายไปด้วยความพอใจของตน ที่จะลงสู่ทางต่ำ <coughs> โดยลำดับลำดาตั้งแต่พื้นมนุษย์ลงไปถึงสัตว์ถึงเปรตถึงผี ลงไปถึงขั้นนรกอเวจีนี่ล้วนแล้วตั้งแต่ <coughs> ความมืดความบอดของสัตว์ที่กิเลสมันปิดบังหุ้มห่อไว้ไม่ให้ ยอมรับความจริงตามที่ศาสดาทรงสั่งสอนไว้ว่า บาปมีจริงบุญมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงเปรตผีประเภทต่างๆมีทั่วแดนโลกธาตุนี้มีจริงมาดั้งเดิม ไม่ใช่ จะ มีมาในวันนี้เดือนนี้ปีนี้มีมาตั้งกับตั้งกันพระพุทธเจ้าองค์ไหนๆตรัสรู้ขึ้นมาก็มาเห็น สภาพเช่นนี้เหมือนกันหมด <coughs> แล้วได้นำ <coughs> สภาพเช่นนี้ <coughs> นับแต่ขั้นสูงสุดลงมาคือพระนิพพาน พรหมโลกสวรรค์ชั้นมนุษย์จนกระทั่งลงไปเป็นเปรตเป็นผีสัตว์นรกอเวจี <coughs> ทรงรู้แจ้งแทงทะลุไปหมดด้วยโลกวิทู คือรู้แจ้งโลกนอกจะมีกี่โลกก็มีอยู่สามโลกทรงแทงทะลุไปหมด รู้แจ้งทั้งโลกในคือพระทัยของพระองค์ที่เคยมืดบอดมานมนาน ก็ได้กระจายหายไปหมดด้วยพระบารมีธรรมหรือปรีชาสามารถของพระองค์จนได้ตรัสรู้ขึ้นมา ได้เห็นแจ่มแจ้งชัดเจน ตามที่สภาวะทั้งหลายที่มีอยู่ ทั้งส่วนดีส่วนชั่วตลอด ทั่วถึงกันหมดนี้เรียกว่าพระพุทธเจ้า องค์เอกศาสดาองค์เอกตรัสรู้ขึ้นมาโดยไม่มีอะไรสงสัย <coughs> พร้อมทั้งกิเลสที่มีอยู่ในพระทัยมากน้อยก็กำจัดออกหมดโดยสิ้นเชิง จิตใจกระจ่างแจ้งขึ้นมาด้วยโลกวิทูรู้แจ้งแทงทะลุในสัตว์โลกสถานที่สัตว์โลกเสวยสุขและทุกข์ ทุกประเภทพระองค์ทรงรู้เหตุรู้ผล โดยประการทั้งปวงนี้แหละธรรมอันนี้แหละมาจากศาสดาองค์เอก <coughs> มาสอนโลกไม่มีความเคลื่อนคลาดผิดพลาดไปที่ไหนเลย ท่านให้นามว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วทุกแง่ทุกมุม นับแต่บาปบุญนรกสวรรค์จนกระทั่งถึงพรหมโลกนิพพานทรงรู้แจ้งแทงทะลุ ตามสิ่งที่มีอยู่ทั้งหลายแล้วนำมาสอนโลก <coughs> เรียกว่าสวากขาตธรรม เราทั้งหลายที่เป็นชาวพุทธได้กราบไหว้บูชายอมรับศาสนาพุทธของศาสดาองค์เอก มาเป็นคู่พึ่งเป็นพึ่งตายเป็นที่เกาะที่ยึดฝากเป็นฝากตายตลอดมานี้เรียกว่า เราเกิดมาสมมรรคสมหมาย มีวาสนาบารมี <coughs> มากพอที่จะได้ หนึ่งเกิดเป็นมนุษย์สองยอมรับพระพุทธศาสนาที่เลิศเลอ เข้าสู่ใจนำไปปฏิบัติกำจัดสิ่งชั่วช้าลามกทั้งหลายที่มีอยู่ อยู่ภายในกายวาจาใจของเรา <coughs> ให้ค่อยจางหายไปหายไป ด้วยอำนาจแห่งธรรมที่ประหนึ่งว่าเป็นน้ำที่สะอาด ชะล้างลงในสิ่งที่สกปรกทั้งหลาย <coughs> คือความชั่วช้าลามกได้แก่กิเลสนั่นแหละ ให้ค่อยเหือดแห้งลงไป ความที่เคยประพฤติชั่วมามากน้อยเพียงไรที่ไม่ รู้ภาษีภาษาเมื่อได้รับอรรถธรรมของพระพุทธเจ้า แล้วก็นำมาปฏิบัติ <coughs> กำจัดสิ่ง ชั่วช้าทั้งหลายให้กระจายหายไปจากใจ กายวาจาใจก็จะทำความอบอุ่นแก่ตนเองเป็นลำดับลำดาไป <coughs> ที่เรียกว่า วันนี้เราก็เป็น ผู้มีวาสนาทั่วหน้ากันได้อุตส่าห์มาบริจาคทาน ทานนี้เป็นทานมหากุศล ผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่ คือสมบัติเงินทองเข้าของนับตั้งแต่ทองคำลงมาถึงดอลลาร์เงินสด ที่พี่น้องทั้งหลาย <coughs> ได้คุ้ยเขี่ยขุดค้นหามาด้วยน้ำใจที่ศรัทธาต่อการเสียสละเพื่อชาติของตนนั้น จึงมีอานิสงส์มากมาย <coughs> ท่านเรียกว่ามหากุศล คือมหาทานของเรานี้นำเข้าไปสู่คลังหลวงเป็นด้านวัตถุ คือทองคำก็เป็นด้านวัตถุ <coughs> ดอลลาร์ก็ด้านวัตถุเงินสดก็ด้านวัตถุทั้งสามสมบัติอันนี้รวมเข้าสู่คลังหลวงของเราเป็นด้านวัตถุคลังหลวงก็มี ความแน่นหนามั่นคงมากขึ้นทำความอบอุ่นแก่คนทั้งชาติให้อยู่สะดวกสบายหายกังวล นี่เป็นด้านวัตถุที่หนุนชาติของเราให้มีความแน่นหนามั่นคง ส่วนด้านนามธรรม <coughs> คือกุศลเจตนาของเราที่เป็นกุศลบริจาคเพื่อเป็นมหาทานแก่ชาติซึ่งเป็นส่วนรวม นั่นบุญเหล่านี้ย้อนเข้ามาสู่จิตใจของเราเป็นมหากุศลผลอันยิ่งใหญ่ ต่อจิตใจของเราอีกประเภทหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเราถวายหรือเราทานไปแล้วของนั้นจะเข้าไปสู่คลังหลวงหรือตกหายไปไหนโดยสิ้นเชิง หาไม่ ของสิ่งนั้นก็มีผู้เก็บผู้รักษาได้ปฏิบัติมาเป็นพื้นเป็นฐานเป็นหลักเป็นเกณฑ์มีกฎมีระเบียบ กฎหมายบ้านเมืองบังคับในการเก็บการรักษาสมบัติอันมหาศาลของพี่น้องทั้งหลายที่ทานลงไปเป็นมหาทานเก็บไว้ด้วยดี ไม่สูญหายไปไหน ส่วนบุญส่วนกุศลที่พี่น้องบริจาคนั้นนั่นแหละย้อนเข้ามา <coughs> สู่จิตใจของผู้เป็นเจ้าของนำออกไปบริจาค เราจึงได้เป็นมหาคุณทั้งชาติก็เป็นมหาคุณเป็นที่ภูมิใจของเราบุญก็เพิ่มพูนขึ้นเป็นมหากุศลแก่จิตใจของพี่น้องทั้งหลายที่บริจาค ด้วยความรักชาติความเสียสละ ด้วยความพร้อมเพรียงกันเพราะเหตุแห่งความเชื่อมั่นในกรรมดีกรรมชั่วของเราตามหลักพระพุทธศาสนาที่ทรงแสดงไว้ <coughs> ว่ากรรมเป็นของสำคัญสำหรับสัตว์โลก คำว่ากรรมได้แก่การกระทำ <coughs> กรรมดีกรรมชั่วมีสองประเภท กรรมหนึ่งเป็นกลางกลางไม่เป็นบาปเป็นบุญ ไม่เป็นดีเป็นชั่ว อีกกรรมหนึ่งเรียกว่า เป็นบาปเช่นคนทำความชั่วทั้งหลายนี่เป็นบาป ทำมากทำน้อยเป็นบาป ผลของคำว่าบาปจะย้อนเข้ามาเป็นทุกข์บีบบี้สีไฟตัวเองผู้ทำบาปมากน้อย จะไหลเข้ามาเป็นภัย พร้อมกันหมดในหัวใจของผู้ทำบาปและส่วนผู้ทำบุญนั้นทำมากน้อยก็ไหลเข้ามาเป็นเครื่องอุดหนุนค้ำชู <coughs> ไปสถานที่ใดเกิดสถานที่ใดย่อมไม่มีความอดอยากขาดแคลน จะเกิดเป็นภพใดชาติใดล้วนแล้วตั้งแต่บุญกุศลเป็นผู้ตกแต่ง อุ้มชูให้ไปเกิดสถานที่เกิดจึงเป็นที่พึงใจ เช่นสวรรค์หกชั้นพรหมโลกสิบหกชั้นนี้เป็นสถานที่อยู่ของผู้มีบุญที่ได้สร้าง <coughs> บุญสร้างกุศลไว้แล้ว และบุญนี้ก็ส่งขึ้นไปเกิดเองเราไม่ต้องไปสร้าง สวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้แล้วหอปราสาทชั้นนั้นชั้นนี้เพื่อเป็นที่อยู่ของเรา นั่นเป็นผลเป็นแก้วสารพัดนึกไปหมดแล้วเกิดจากการที่เราวิ่งเต้นขวนขวายแต่คราวเป็นมนุษย์ <coughs> อุตส่าห์ทำบุญให้ทาน มีมากมีน้อยทำลงไปทำมากทำน้อยไหลเข้ามาเป็นบุญเป็นกุศลหนุนจิตใจของเรา เป็นขั้นเป็นตอนไปลำดับรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาแต่ละอย่าง ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นการสร้างบ้านสร้างบุญสร้างกุศล <coughs> และหนุนเข้ามาสู่จิตใจของเราให้มี <coughs> ความสง่างามมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้น ไปเกิดในสถานที่ต่างๆนั้นล้วนแล้วตั้งแต่บุญพาให้ไปเกิด <coughs> ไม่ใช่ผู้หนึ่งผู้ใดตกแต่งหรือบังคับบัญชาหรือแห่แหนให้พาไปเกิดตามจุดที่ตนต้องการอย่างนั้น